สรุปผลงานเชิงประจักษ์วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดระยะเวลา 4 ปีงบประมาณ ภายใต้การบริหารงาน โดยนายเชาวฤทธิ์ ลำพาย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ การพัฒนาวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดให้ก้าวสู่การเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ตลอดระยะเวลา 4 ปีงบประมาณ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 นับเป็นภารกิจสำคัญที่เกิดขึ้น ภายใต้การบริหารงานของนายเชาวฤทธิ์ ลำพาย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ผู้มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นสถานศึกษาชั้นนำในการผลิตและพัฒนากำลังคน อาชีวศึกษาสมรรถนะสูง สอดคล้องกับความต้องการของตลาดอาชีพ ในช่วงเวลาดังกล่าว วิทยาลัยได้พัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาในทุกมิติ ทางด้านการบริหารจัดการศึกษา การยกระดับคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวก พัฒนาสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการ และเทคโนโลยีทางการศึกษา ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ในของสถานศึกษาให้มีความทันสมัย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคม และสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานที่หมุนเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ตลอด 4 ปีที่ผ่านมา จึงนับเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ สะท้อนถึงความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมในทุกด้าน อาทิ ด้านการพัฒนาอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ นายเชาวฤทธิ์ ลำพาย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการพัฒนาอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ของวิทยาลัย โดยมีแนวคิดว่าสภาพแวดล้อมที่ดี คือรากฐานของการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ด้วยเหตุนี้จึงได้ผลักดันและขับเคลื่อนโครงการก่อสร้าง ปรับปรุงและซ่อมแซมอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่องในทุกปีงบประมาณ เพื่อให้เกิดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนการสอน และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนในยุคปัจจุบัน วิทยาลัยได้ดำเนินโครงการสำคัญด้านการพัฒนาอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ดังนี้ ปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ 2 ชั้น งบประมาณ 6,030,000 บาท ปรับปรุงอาคาร 8 ตึกลายขีด งบประมาณ 800,000 บาท ปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ซ่อมแซมทางเชื่อมระหว่างอาคาร งบประมาณ 162,900 บาท ปรับปรุงและซ่อมแซมห้องน้ำ อาคารลายขีด งบประมาณ 93,529 บาท ปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ปรับปรุงและซ่อมแซมห้องน้ำนักเรียนอาคาร 8 งบประมาณ 139,000 บาท ซ่อมแซมระบบท่อห้องน้ำอาคาร 8 งบประมาณ 94,300 บาท จัดซื้อครุภัณฑ์กล้องวงจรปิด CCTV จำนวน 16 จุด งบประมาณ 200,000 บาท จัดซื้อครุภัณฑ์จอ LED งบประมาณ 470,000 บาท ติดตั้งตะแกรงเหล็กสานอาคารปฏิบัติการการโรงแรมวิทยาเขตทวัฒบุรี โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสมาคมครูและผู้ปกครองวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด งบประมาณ 300,000 บาท ซ่อมแซมห้องน้ำอาคารการบัญชีจำนวน 8 ห้อง งบประมาณ
68,784 บาท เดินสายสัญญาณไฟเบอร์ออปติกและสายสัญญาณภายใน งบประมาณ 221,827 บาท ปรับปรุงห้องน้ำ 84 ปี ตุ้มโฮมเฮา คืนสู่เหย้าขาวน้ำเงิน งบประมาณ 1,982,354 บาท
ปีงบประมาณ พศ 2568 โครงการปรับปรุงอาคารปฏิบัติการการโรงแรม เพื่อยกระดับคุณภาพของแหล่งเรียนรู้ และพื้นที่ฝึกปฏิบัติทางวิชาชีพ ให้มีความเหมาะสม ทันสมัย และสอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพด้านการโรงแรม งบประมาณ 6,923,400 บาท โครงการติดตั้งจอ LED ณ หอประชุมวิทยาเขตธวัชบุรี เพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางวิชาการ พิธีการ และการประชุมสัมมนาต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพและทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยใช้งบประมาณสนับสนุนจากสมาคมครู และผู้ปกครองวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดยังคงเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการยกระดับสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ให้มีความทันสมัย สะดวก ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย โดยในปีงบประมาณ พศ 2569 วิทยาลัยได้รับงบประมาณปรับปรุงอาคารเรียน 4 หลัง จำนวน 9,873,100 บาท และงบจัดหาชุดปฏิบัติการคลังสินค้าโลจิสติกส์จำนวน 2 ล้านบาท เพื่อยกระดับการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับตลาดแรงงานยุคใหม่ ด้านการพัฒนาทางวิชาการ ภายใต้วิสัยทัศน์ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด วิทยาลัยได้ดำเนินการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการพัฒนาห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และแหล่งเรียนรู้ของทุกแผนกวิชาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และความต้องการของตลาดแรงงาน จึงได้จัดหาครุภัณฑ์การเรียนการสอนที่ทันสมัยในแต่ละปีงบประมาณ อาทิ ปีงบประมาณ พศ 2565 ชุดปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบกราฟิก งบประมาณ 642,500 บาท ชุดปฏิบัติการบัญชี งบประมาณ 997,100 บาท ปีงบประมาณ พศ 2566 โครงการจัดซื้อชุดปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล งบประมาณ 1,500,000 บาท ปีงบประมาณ พศ 2567 ครุภัณฑ์มาตรฐานสำหรับอาคารปฏิบัติการการโรงแรม งบประมาณ 3,670,000 บาท โครงการจัดตั้งห้องปฏิบัติการครัวร้อน งบประมาณ 1,978,700 บาท ปีงบประมาณ พศ 2568 ชุดปฏิบัติการทางบัญชี งบประมาณ 1,376,400 บาท นอกจากนี้ยังมีการจัดหาครุภัณฑ์อื่น ๆ อีกเป็นจำนวนมาก เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนในแต่ละสาขาวิชาอย่างครอบคลุม วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้เป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา
สาขาวิชาการโรงแรม ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงศักยภาพและคุณภาพในระดับประเทศ นอกจากนี้ วิทยาลัยยังได้พัฒนาหลักสูตรระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีบัณฑิตเพิ่มเติมในสาขาวิชาการโรงแรม เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา และยกระดับวิชาชีพของผู้เรียน ให้สามารถแข่งขันได้ในระดับที่สูงขึ้น ในด้านการประเมินสมรรถนะผู้เรียนด้านวิชาชีพ วิทยาลัยยังเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานจำนวน 2 สาขา ได้แก่ 1. สาขาผู้ประกอบอาหารไทยระดับ 1 2. สาขาพัฒนางานแผนกบริการอาหารและเครื่องดื่มในธุรกิจโรงแรมและภัตตาคารระดับ 1
วิทยาลัยได้มีการวางแผนและการพัฒนาในทุกมิติอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัล มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ โดยได้พัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ การเรียนการสอน และการบริการผู้เรียน อาทิ ระบบบริหารสถานศึกษา สท02 ระบบกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ e-Student Loan ระบบบริหารงานบุคคล สังกัดสอส HRVEC ระบบศูนย์ข้อมูลกำลังคนอาชีวศึกษา VCAP ระบบบริหารจัดการสถานศึกษา RMS ระบบทดสอบออนไลน์ e-testing ระบบจัดการเอกสารวิชาการ Teacher at RVC ระบบจัดการห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ Happy Library ระบบกล้องวงจรปิด CCTV เพื่อความปลอดภัยในภายในวิทยาลัย ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และการศึกษาค้นคว้าอย่างไร้ขีดจำกัด
ด้านการพัฒนาบุคลากร และการยกระดับศักยภาพสถานศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด ภายใต้การบริหารงานของนายเชาวฤทธิ์ ลำพาย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาในทุกมิติ โดยสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้มีโอกาสเติบโตทั้งด้านวิชาการ วิชาชีพ และความก้าวหน้าในสายงานราชการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงประจักษ์ ดังนี้ 1. การพัฒนาวิชาชีพและความก้าวหน้าในสายงาน ครูอัตราจ้าง ได้รับการบรรจุเป็นพนักงานราชการจำนวน 4 คน ครูได้รับการบรรจุเข้ารับราชการใหม่จำนวน 6 คน ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการจำนวน 7 คน ครูชำนาญการพิเศษจำนวน 13 คน ผู้ช่วยศาสตราจารย์จำนวน 2 คน ครูได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการจำนวน 2 คน 2. รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของผู้บริหาร ครู และบุคลากร รางวัลการนำเสนอบทความวิจัยยอดเยี่ยม ด้านการศึกษา นวัตกรรมการเรียนรู้ เทคโนโลยี และการพัฒนาวิชาชีพครู ในการประชุมวิชาการระดับชาติศรีโคตรบูรณ์ศึกษา ครั้งที่ 4 รางวัลพระพฤหัสบดี ระดับภาค ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา จากสำนักงาน สกสค รางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ พ.ศ.
2566 รางวัลคุรุสดุดี ประจำปี 2567 ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัดในงานวันครูครั้งที่ 69 ประจำปี 2567 รางวัลเสมาสดุดี สทพ 12 ประเภทผู้บริหารการศึกษาดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ของสำนักงานศึกษาธิการภาค 12 3. รางวัลของสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับอาชีวศึกษา ขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลนักศึกษาพระราชทาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นสูง ปวส ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลสถานศึกษาต้นแบบ ด้านคุณธรรม และความโปร่งใส และการส่งเสริมการขับเคลื่อนการประเมิน ITA ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ถึง 2568 รางวัลถ้วยพระราชทาน การประกวดกระทงประทีปใหญ่ สมมาน้ำคืนเพ็งเส่งประทีป จังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ 26 ประจำปี 2567 รางวัลชนะเลิศ การประกวดสุดยอดสุขาสะอาด ปลอดภัย น่าใช้บริการ ในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ภายใต้การบริหารงานของนายเชาวฤทธิ์ ลำพาย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ได้ดำเนินโครงการ กิจกรรม และสร้างผลงานที่โดดเด่นและเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ 1. รถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากสมาคมครูและผู้ปกครองวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด จำนวน 2 ล้านบาท 2. กิจกรรมผ้าป่าเพื่อการศึกษา 84 ปี ตุ้มโฮมเฮาคืนสู่เหย้า ขาวน้ำเงิน จัดขึ้นเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2566 โดยวัตถุประสงค์เพื่อจัดสร้างห้องน้ำสำหรับนักเรียนนักศึกษา ภายใต้ชื่อ 84 ปี ตุ้มโฮมเฮาคืนสู่เหย้า ขาวน้ำเงิน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพระครูปลัดสุขวัฒน์ อนุสรณ์ ปภัสสโร วัดท่าสะแบง จำนวน 500,000 บาท พระครูวิมลบุญโกศล เจ้าอาวาสวัดวิมลนิวาส จำนวน 200,000 บาท 3. กิจกรรมเดินวิ่ง 85 ปี วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด มินิมาราธอน 2023 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 โดยวัตถุประสงค์เพื่อระดมทุนสมทบสร้างห้องน้ำ 84 ปี ตุ้มโฮมเฮาคืนสู่เหย้า ขาวน้ำเงิน ให้แก่นักเรียนนักศึกษา 4. กิจกรรม 86 ปี ทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ประจำปี 2567 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาวิทยาลัยครบรอบ 86 ปี วันที่ 15 ตุลาคม 2567 โดยวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้ไปใช้ในการปรับปรุงห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และจัดหาครุภัณฑ์เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ยอดผ้าป่าสุทธิจำนวน 325,622 บาท 5. การสร้างองค์พระวิษณุกรรม และการบูรณปฏิสังขรณ์องค์พระพุทธรูป พระเมตตาทศพลญาณ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวิทยาลัย เพื่อเป็นศูนย์กลางจิตใจของนักเรียน นักศึกษา ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษา ผลสำเร็จเชิงประจักษ์เหล่านี้ ตลอดระยะเวลา 4 ปี ล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่น ทุ่มเท วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงานของนายเชาวฤทธิ์ ลำพาย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ทั้งนี้ วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดจะยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนการพัฒนาในทุกมิติอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะก้าวสู่การเป็นต้นแบบแห่งการพัฒนาด้านอาชีวศึกษาอย่างแท้จริง